สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ เป็นมื้อเลือกตั้งเขาเจ้า ป้าเดือนสิให้เบิ่งอั่นนก อันนี้แม่นนกกางเขนหรือนกหยังน้อ มันแม่นนกอิหยังน้อ ป้าเดือนสิให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ เขาพาลูกเขามาหัดบิน นกน้อยเขาพาลูกเขามาหัดบิน เบิ่งพี่น้อง ลูกตัวน้อยน้อยหนึ่ง มันพากันมาหัดบิน เต้นอยู่น่ะ ไปพุ่นแล้ว อันนี้ตัวหนึ่งอยู่นี่ ลูกเขามาหัดบินตัวน้อยๆหนึ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ เดินไปใกล้บ่ได้เดี๋ยวเขาสิหนี เบิ่งนกน้อยมาหัดบินเขามากับแม่เขา แม่เขาไปพุ่นล่ะ ตัวน้อยๆพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะบรรยากาศนกน้อยหัดบินนั่นแม่เขา ก็ขึ้นไปเทิงต้นไม้เนาะ เขาขึ้นไปเทิงต้นหมกมันเนาะ บินขึ้นไปพุ่นเนาะพี่น้องเอ้ย มีอีกตัวหนึ่ง ฮ้องอยู่ในนี่ตีดๆอยู่ อันนี้ลูกเขาพุ่นแม่เขาบินขึ้นไปแล้ว นี่ลูกน้อยเขา เขาฮ้องเอิ้นกัน นกน้อยหัดบินเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าบินแข็งแน่แล้วล่ะ แฮ่งบ่ทันปานใด เขาบินลงไปหั่น เขาฟังเสียงแม่เขาฮ้องอยู่ แม่เขาฮ้องไปฮ้องมาอยู่ เอาลูกมาหัดบิน ตัวน้อยน้อยเบิ่งแหน่นก พุ่นตัวนั้นบินขึ้นข้างบนแล้ว นกน้อยกำลังหัดบิน ไปแล้ว ไปแล้วนก ป้าเดือนสิให้เบิ่งดอกสี่ทิศป้าเดือนอีกเด้อพี่น้อง กำลังออกดอกสี่ทิศ นี่ดอกอันนี้ออกหลายแล้ว นี่ดอกทองอุไร อันนี้อีกพันหนึ่งเด้อพี่น้อง อีกพันหนึ่ง โอ้ ดอกสี่ทิศงามงามพี่น้องเอ้ย อันนี้เกิดมาใหม่แล้ว อันนี้โผล่มาใหม่โอ้งามคักพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ ออกพร้อมกันสี่ทิศเลยพี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่ ออกพร้อมกันสี่ทิศเลยอันนี้ อันหมู่นี้มันเฉาเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะซุมนี้เฉาแล้ว หนึ่งสอง สามสี่ห้า หก เจ็ด เจ็ดอันที่ออกมา อันนี้ออกมาใหม่เบิ่งแหน่งามงามพี่น้องเอ้ยออกพร้อมกันสี่ดอกเลยเบิ่งแหน่ มีต้นนี่แหละที่สมบูรณ์ออกพร้อมกันสี่ดอก อันอันอื่นยังว่าออกเทื่อละดอกสองดอกห่าลางอันก็ออกสามดอกลางอันกันออกสองดอก สั่วสิท่ากันซุมหนึ่งเหี่ยวแล้วซุมหนึ่งหัวแต่ มา อันนี้ไคอยู่พร้อมกัน สี่ทิศเลยพี่น้องเอ้ยลองแหน่งามคักงามแหน่ให้ออกพร้อมกันเลย พร้อมกันคักอื้องาม ออนซอน คันเราไปปลูกเป็นแปลงคือสิงามคักเนาะพี่น้อง เอาไปปลูกเป็นแปลงป้าเดือนสิเอาไปปลูกเป็นแปลงไว้อยู่ งามคักงามแหน่ กล้องป้าเดือนนั่น มันเต็มจอบ่น้อเนาะ ธรรมดาคันเราอั่นอั่นถ่ายทางขวางกล้องเขาสิยื่นมาทางพี้เนาะ อันนี้ทางทางอั่นหัวแดงแดงบัดมาทางพี้พี่น้องเอ้ย นกมาอีกแล้ว เบิ่งเด้อพี่น้องป้าเดือนสิให้เบิ่งนก นกตัวน้อยน้อยเห็นบ่ นี่เขาบินเบิ่ง นี่ตัวน้อยน้อยหนึ่ง นี่เขาบินมาแล้ว มาเกาะอยู่ต้นบักพร้าวป้าเดือนเนาะค่ะเนาะ เบิ่งพี่น้อง อืม เริ่มพากันมาแล้วเห็นบ่ เสียงฮ้องแซวซ่ามาแล้ว นก พู้นเขาออกไปพู้นแล้วไปทางต้นกล้วยแล้วพี่น้อง เขาไปทางต้นกล้วยแล้ว ป้าเดือนก็สิจบไลฟ์อยู่ต้นสี่ทิศนี่เด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ให้กินบ่บกจกบ่ลงให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทำมาหากิน คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนาเนาะค่ะเนาะ โชคดีมีชัยตลอดไปเด้อค่ะเด้อ เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆได้พร้าเล่มงามเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทั่วโลก Thank you you so much my friend Thank you thank you see you next time ป้าเดือนก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเอาไว้ติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ ให้เบิ่งธรรมชาติกับนกเนาะค่ะเนาะนก ฮ้อง ดอกไม้งามๆสวยๆเบิ่งแหน่ จบคลิปก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้องเอ้ย